สวัสดีค่ะ ตอนนี้นัทอยู่ที่ป่านะคะ ป่าบริเวณใกล้บ้านนัท ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูที่มีเห็ดออกนะคะ จริงๆแล้วก็มีเห็ดอยู่หลายประเภทนะคะ ที่คนที่เขามีความชำนาญในการเก็บเห็ดเขารู้จักเห็ดแล้วก็เลือกเก็บกันนะคะ แต่ว่านัทเนี่ยไม่มีความชำนาญแล้วก็ไม่รู้จักเห็ดสักเท่าไหร่นะคะ นัทจึงเลือกเก็บเฉพาะเห็ดที่นัทรู้จักก็คือเห็ด Cèpe บอกโดค่ะ
Cèpe de Bordeaux. Cèpe de Bordeaux.
ก็มีหลายท่านถามมานะคะว่าเห็ดที่พวกเราไปเก็บกันนี่คือเห็ดอะไร ก็คือชื่อเห็ด cèpe นะคะ Cèpe de Bordeaux นัท search ในวิกิพีเดีย ก็เขาบอกว่าเห็ด cèpe เนี่ยหรือที่เรียกในภาษาอังกฤษก็คือเห็ดพอชินีนะคะ เนี่ยค่ะ เห็ดพอชินีเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเรียกว่าเห็ด cèpe ค่ะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะแพร่กระจายอยู่ทางตอนเหนือของยุโรป เอเชีย อเมริกาเหนือ ถ้าเพื่อนๆหลายคนดู YouTube นะคะ สาวๆ แถวประเทศสวีเดน นอร์เวย์นัทเห็นเขาไปเก็บกันเยอะมากเลยนะคะ ที่ฝรั่งเศสก็มีเหมือนกัน แต่ไม่ได้มีเยอะเท่าทางตอนเหนือของยุโรปค่ะ นี่นะคะ ทางอเมริกาเหนือทางตะวันตกก็มีเหมือนกันค่ะ อย่างชาวฝรั่งเศสนิยมนำเห็ด cèpe เนี่ยไปทอดกับไข่ค่ะ ในอาหารอิตาลีบางทีก็ไปปรุงแล้วก็ใส่ผสมในน้ำซอสสปาเกตตี้ค่ะ
ไปดูกันนะคะ บรรยากาศการเก็บเห็ดนัทชอบมากเลยนะคะ เห็นนี่นะคะก็คือสภาพของป่านะคะ ก็จะค่อนข้างชุ่มชื้นแล้วก็สะอาดนะคะ นี่นะคะ ความจริงนัทยืนอยู่ตรงนี้เพราะว่านัทเห็นแล้วนะคะว่ามีเห็ดอยู่ใกล้ๆนัทนั่นเองค่ะ ไปดูนะคะ นี่ค่ะหนึ่งดอก นี่นะคะ แต่อันนี้โดนแมงกัดนะคะ ลักษณะของป่าที่จะมีเห็ดนะคะเนี่ยค่ะ จะมีความชุ่มชื้นแบบนี้นะคะ เห็ด Cèpe บอกโดเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราตัดให้ดูนะคะ นี่นะคะ ลักษณะจุดที่เห็ดจะอยู่เนี่ย จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะมีรอยของแมลงกินนิดนึงนะคะ เวลาตัดก็ตัดที่โคนเห็ดค่ะ
ได้มาแบบนี้ เป็นไงคะ สวยงามไหมคะ เราจะไม่ถอนรากออกนะคะ จะตัดที่โคนนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ถัดมาอีกนิดนึง เมื่อกี้นัทเห็นมีดอกหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ รู้สึกแถวนี้มีเยอะเลยนะคะ เดินมา เนี่ยค่ะ เจออีกหนึ่งดอก แล้วก็เจออีกหนึ่งดอกนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ค่ะ ก็จะเจออีก2ดอกนะคะ นี่นะคะ เพื่อน เพื่อนเห็นใช่ไหมคะ นี่ แล้วก็นี่ค่ะ
แต่ก็ดีนะเขาเพิ่งออกมันยังไม่บาน
นี่คือเห็ด2ดอกที่นัดเจอเมื่อสักครู่นะคะ หันกลับมา เจออีกหนึ่งดอก
โอ้เหรอเฮงจริง
นี่ไงคะ อยู่นี่ <laughs> ไหนเอ่ย <laughs> เห็ดอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ค่ะ
ๆดีจ้า
2ดอกเมื่อสักครู่นะคะ เห็นอีกแล้ว2ดอก ก็มีความสุขดีนะป้า วิ เพราะว่ามันได้อยู่กับธรรมชาติ นี่นะคะ ได้มา2ดอกสวยมากเลย